สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็งานเดินเร็วค่ะ ซื้อเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัว ลิ้นงัวพี่น้อง ย่างลิ้นงัวค่ะ นี่คือไฟแห้งค่ะเนาะ กำลังย่างเลยค่ะ วันนี้งานเดินเร็ว นี่จัดเนื้อวัวเลยค่ะ 3 กิโล เอามาย่างค่ะ อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ 3 กิโล จุแบบซอยจุก็มีจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ตับหวานนะคะ แล้วก็เนื้อแดงๆสดๆ แจ่วเพี้ยขมๆ อำลำ พี่น้อง เห็นแล้วก็น้ำลายไหลจ้า
จำเป็นเอาไว้เนาะ
มากินข้าวด้วยกันจ้า
เออกระป๋อง
พี่พงษ์บ่
เออเป็นไง พี่พงก็บอกมันมาที
ไม่ย้อนบุกินเนื้
ยุ่งที่ยองมันอีก
กูพอไปแกล้งกล้วย
อย่างเนื้อต้องนั่งกินร้อนๆเนาะพี่น้อง
ย่างอ่อน
น้ำลม 1.5 คิวใบละ1,700ก็เท่าไหร่ครับ
ทั้งหน่อยเนาะ
หมามันขึ้นหาคิว กินของหวาน
1,700พอดีเลย
เฮ็ดงานเมื่อยก็กินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
อือหือ
ให้กันมาเกิดไปสู่เจ้าบ้านมื้อเช้า
ไม่ต้องกัน
ไปน้ำกัน
ไปนำกันซื้อบ่จักบาท
ไป1,500ทอด200
ไปหาทอดสองอันนั้นเสือของไห้สาม
ย่างย่างย่าง
สัปเหร่อเป็นคนไปเลือกค่ะว่า3 กิโลครึ่งแล้วก็เนื้อมาจุอีกกิโลหนึ่งค่ะมื้อนี้
ฮะ
เสี่ยดมเลี้ยงมื้อนั้นสัปเหร่อเลี้ยงเป็ดล่ะมันก็เลยเลี้ยงเนื้อ
นี่ที่นี้
ซอยจุ
แม่ดู
ย่างเสือพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ฮะ เออเออเออโอ้คือเผ็ดแห้งเหรอวะ
พริกเผ็ดบ่
เผ็ดย่างแห้งเลย
โอ้เผ็ดเนี่ย
เผ็ดบ่
ลากก็ได้เนี่ย
เผ็ดแห้งวะ
อุ้ยอะไร
คุยบ่ได้แม่นบ่
ได้ประหยัด
ไปเอามาแบ่งกันเอาไว้หรอกคอยกินบ่ได้
ไม่ได้มาคุยเลยประหยัด
กูใส่ข้าวคั่วบักอย่างหลายนี่ใส่พริกนิดเดียวเอง แต่ว่าเผ็ดแห้งเด้
เผ็ดที่เผา
เข็มมันกินแล้ววังหันนี่ทอดหมูก็มีตัวลูกมากินย่างเนื้อนำแม่มา มากินย่างเนื้อนำพ่อนี่
เกี่ยวในตัวอย่างเลย เข็มจังหู
บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะสองมื้อมานี่ย่างนำเห็ดอยู่ พี่น้องเอ้ยปีละเทื่อค่ะ หาเห็ดไว้กินก่อนจ้ะไว้ฝากพี่น้องฝากเพื่อนฝูงเห็ดปวก
หมดละ
เห็ดปวกนี่มีเงินอย่างเดียวซื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง
กินเข้าปาก
มันหาซื้อยากหากินยากค่ะ มันออกกะแถวบ้านกับพอได้กินอยู่ไปเก็บมาไว้
มันก็เป็นลูกผักลูกนี่กันเลย
ยกยกขึ้นยกขึ้น
บอกว่าอวยขางสิกัน นี่แหละ ย่างมาใหม่ลูก
เอาขี้เถ้าใส่วะ
ลูกประจ เขาสิแหละ ลูกติดตามมือ
เอาเพียใส่มานำบ่ล่ะ
ไปมาอยู่
ใช้เคียงเอาเลยทุกเกิดได้หัวหน้า
นี่นี่
เออนั่นไม่เกี่ยว
นั่นดิ
อะไรช่วยได้
ขีบไปสิซอย
เอาช่วยนะเนี่ยเดี๋ยวเขาย่างให้
คนอย่างอยู่ โอเค คือไม่ซื้อบ่
บ่ถือมาเลย
คนคือมาทางนี้วะ นี่ เอามาใส่นี่
ได้กินเหรอกินนี่
ในว่า
ไปอีกไปอีก
ย่างเนื้อโดย
เนื้อเสือ
บ่าวท้าโอ้บ่าวอาร์ต <laughs> บ่เป็นบ่าวเท้า บ่าวเท้านี่ โอ้ย กินหยังกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเท้า FC บ่าวเท้าเด้อค่ะนี่ บ่าวเท้ากับสาวสี กัน
ซอยเรือบ้าวหรือ
ยังก่อนน้องเมียบ่ ฮะพ่อใหญ่นั่นไหม
จะเรื่อง
เราซื้อหยังเกาะ
ไป FC น้องนาวินเด้อ
พ่อใหญ่เฒ่าๆไม่ดังกินน้ำกันไหม
เออ
เออ
น้องเคยน้องเคย
เออน้องเคย
เป็นน้องเคยด้วยนะ น้องเท้า
มันเคยบ่เฒ่าบ่เฒ่า
เท่าซ่ากันวะ
อืม เป็นตัวงออยู่หรอก FC แกอยู่
หน้าวิ่ง
FC เขา FC บ่าวดม คือมีเงิน
หืม
คือมีเงินไป
เนี่ย
คือมีเงิน
FC อยู่บนเนาะ FC
บ่งน่ะ
ในกระเป๋ามันคือบ่มีเงิน
ลิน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 อย่าง
เอาเงินใดไปซื้อ
เดี๋ยวเห็นเงินในกระเป๋าเนาะ
นั่น ลิ้นโอ้ยลิ้นเอาไว้ย่างที่หลังย่างตัวมันๆก่อน
เอาเลย
กลับไปเลยว่าเห็นตั้งยางแล้ว
อยากกินเท่าเลย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้พี่น้องนี่ พะแนงโอ้มีพะแนงเนาะ อืม มันสิอันคู่แขวบ่เป็นหยัง มีแต่แห้งเด้นี่นี่แห้ง
อย่างอีมูน
นี่ลูกพี่แห้ง น้องแห้ง
อีกแล้วอีกแล้ว
หลานแห้ง
นี่เดี๋ยวลงคนเดียวนี่ ฝืดพอปู ตัวใหญ่งู
คอยบ่กินน้ำมูดอกไอ้ซีมซื่อๆดอก
อืม
มือเคียงเนาะ
เออ FC เอ้ยผู้ใดเป็นอัน ท่วงเสือสัปเหร่อก็ส่งมาให้หมอแหน่หมอมีตัวเดียว เอามีสองตัวซักเปลี่ยนมือเว้นมือนี่ เอาหา XL 6XL พุ่นเด้อ สัปเหร่อบ่มีเสื้อสิใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเสื้อมันตัวน้อยนะ
ดำบ่หรอ
เนี่ยคือของใครในติ๊กต็อกว่ะ
เป็นตบ
ยังเมียเขาของใครใน TikTok นะ
เขาไม่ได้กินข้าวน้ำผัวเขา
เออมาได้กินของว่าเขา
เขาจะกินข้าวน้ำผัวเขาผัวมากินข้าวน้ำแม่
กินคนเดียว ติ๊กต็อกไง
อีลีนะ
เออ
โคตรเอาเลย
นั่งทาผัวครับเมื่อกี้เขาฟองน้ำตา
อย่าว่า
มันติ๊กต็อกละ
นะ
เดี๋ยวมึงหมดดอกบอกกูไม่ได้เบิ่ง
บอกหมดจะเป็น FC หมดอีก
เออ
บ่แม่นมันถากเข้มบ่เก้อ มึง
มารอนอยู่นะหมดเพราะแต่วันบอกกลับบ้านให้หมดดอก
เผลอเด้อ
กินเขาคนเดียวมันเสียบ
แกตั้งนักแกจะไปกรีดยางไม่ได้พูดเท่านั่นน่ะดิแถว
งานขายเหรอ
แกจะไปต่อคิว
แซ่บอยู่พี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆ รถเกี่ยวกะโอ้ย มันเข่าเด้ ขออนุญาตในดอกจะ3 นาทีมันบ่ทันละครบ10
โอ้ย
รถก็คืบหน้า 50% แล้วค่ะ ได้ครึ่งนึงแล้ว กะ ช่วงล่างก็ได้ใส่ลูก
ใช้น้ำปลา
roller แล้วค่ะ
ใช้น้ำปลาที่ใส่วิ
roller แล้ว
เออ
ก็เหลือ ยกปั๊ม ใส่ โซ่ใบโอ้เบิ่งส่งนี่สิแล้วก่อนสัปเหร่ออยู่จ้าพี่น้อง
โอ้
สัปเหร่อเขาถ้าเกี่ยวอันวันที่30พฤศจิกายน
เอาที่เลยถ้าล่างพร้อมกัน มึงสมแล้วมึงก็ล่างนะ ลองเจ้าหนอก
ก็สูสีกันอยู่ได้นี่
โอ้ฮ้อนเว้ย อยู่ไก่ไฟไหม
แต่ว่าเฮาได้ใส่ roller ส่ำกันแล้วส่ำสภาพ50
เอาได้อาบน้ำแล้วไฟแน่อยู่
50ส่ำกันละค่ะ มาเบิ่งผู้ใดสิแล้วก่อนกันนี่
ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยกลงแต้มทั้งล่างไล่สีเดียวนี้
มาทำเดี๋ยวยกลงอีก
นกเครื่องนะลง
ยกลงเนาะงานแต้มมันข้างล่าง มันชิดเพชรเจริญนั่นน่ะ
เต็มตัวใด อัน เฟรมกันอันนั้นนะ
แกแบบไปเรื่อยๆนะ
แบบมัดเลย
ต้องเป๊ะ
เป๊ะบ่
บ่ปีกันเลยนะ
บ่แม่น
แกจน
เล่นไปเล่นไป เอียงแข่งแยงแข่งแยงได้บ่ได้ศูนย์กัน
เหมือนแฟนมันเลยก่อน ออมรถเยอะ
เยี่ยมมัดรถบริล่างก็เกีย
ๆถู ยังซอง เตือถูไง
ได้บักเขต เขตอำนาจไหมเขต
ให้ไปกินบ่
ยังรสดีวะ
ก็ควร เคส อาบน้ำมันมากินข้าวนี่มานี่สิบอกหยังนี่
อย่าซะไปเลยเว้ย มันบ่กินมันเลยไอ้มัน
มานี่มานี่ มาหาแม่นี่มานี่แม่สิบอกหยัง
เหม็น
โอ้ฮ้อนเว้ยบอส ฮ้อนวะ
ไปอีกปะ
ไปหันละ
สับปะเลอกินพี่น้อง
เบาเท่า
เบาเท้า
เบาหรือ
ซอยอ้ำ ของหวานของหวาน
เอาบ่ข้าวเหนียว ตรงเอาว่ามันสิเย็นนะพัดลมมันถูก ยุ่งกับไรค่ะค่ะ
ไปสู่บ้านอาจารย์เนาะ
อืม
อืม นั่งกันไปไหนแล้ว
ขนาดเปิดพัดลมยังเอาบ่อยู่เนาะบ้านอาจารย์ไหม
อยากก็ยุ่งไม่จุดดิ
รู้ขนาดอยู่ในบ้าน อีหลี่คือข้างนอก ไม่ตัวขัวอะไร
อย่างเสื้อห้องไห้ค่ะ
คนจับเลยกัดเจ็บเลยนี่
กินให้มันอิ่ม บ่เคยหวงกินจักเทื่อแนวกิน
มื้อนั้นกัดข่อยไหมอยู่ตีนไหมอยู่เฮียนไหม สี่โตไหมตบเทีเดียวเลย
กินแนวแซ่บๆมันก็มีแฮงเฮ็ดเวียกแหล้วเนาะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้บ่ได้มา
ขึ้นมาไฟไปแข่งเนาะ
แล้วยังไงเดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ FC เดี๋ยวหมู่ญาติกินเบิดไปก่อนจ้า